อ่านี้นะคะเราก็ ออกมาแล้วนะคะจากสถานี
นี่ไฟฟ้า
ตลิ่งชันรถไฟฟ้าค่ะ ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ
ยังเล่นอยู่นะ
ฮะ
ยังเล่นกันอยู่เลยนะ
ยังเล่นกันอยู่เนาะ
โอ้โห
นี่ช่วงมืดแล้วนะ
มึนกับมันเลย
อืม น้องเด็กนะป้าป๋าเด็กนะ เด็กเล่น
ขากลับเลยนะ
นี่ขากลับ นี่ก็เป็นช่วงมืดๆกลางคืนขากลับกันแล้วนะคะเพื่อนๆคลิปต่อมานะคะ ประมาณนี้ค่ะ ถนนโล่งเนาะตรงนี้แถวบางบำรุใช่ไหม ตลิ่งชัน หนูหนูไม่เคยได้มาแถวนี้แต่ว่าเคยผ่านนะ เคยผ่าน จริงๆก็เคยมีหลายๆช่องเขาก็มาถ่ายแถวๆนี้เหมือนกันนะ เนี่ยมาถ่ายแบบอะไรอย่างเงี้ยอืม ต่อไปสถานีรถไฟ บางบำรุถนนราชพฤกษ์ กรุงเทพนี่มีหลากหลายทางเนาะ
อืม
แบบออกไปตรงไหนก็ได้ตรงนี้ก็ได้ นั่นไง
ไม่เลิกเลย
น้องเออนั่นแหละเอาสิ
ไอ้อ้วน ไอ้อ้วน
เออ
ไอ้อ้วน
เออเอาสินะ
ไอ้อ้วน เนี่ยรถก็เริ่มทยอยกลับ
เริ่มทยอยกลับกันแล้วเนาะ
อ่า
คนเริ่มทยอยกลับบ้านเพราะว่าเขาต้องกลับมาทำงานกันแล้วไง
พักผ่อนตรงนี้วัน
ใช่
คนก็มีภารกิจวันจันทร์ครับ
วันจันทร์อังคารวันนะ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีภารกิจเพราะว่าทุกคนก็ต้องกลับมาทำงานกันตามปกติ ไปถนนรัตนาธิเบศร์
ปกติเส้นนี้จะติดมาก
ใช่ ปกติเส้นนี้ติดมากเลยนะ เพราะว่าคนมาจากในเมืองอะนะ กรุงเทพอะนะ ทางนี้ไปได้หลายๆทาง
จะเข้าคือไปเที่ยวจากเอ่อหัวหิน
เออ
ชะอำเพชรบุรีพวกเนี้ยจะมาเส้นนี้
มาเส้นนี้ใช่ไหม
จะกลับ จะกลับจะกลับเส้นนี้
กลับเส้นนี้
ไปกลับเส้นนี้
ไปกลับเส้นนี้นะคะ คลองมหาสวัสดิ์ เมื่อกี้ผ่านมาแล้วคลิปที่แล้ว ช่วงนี้ก็คือช่วงหกโมงครึ่งนะคะ หกโมงจะทุ่มหนึ่งละ ก็ยังสว่างเพราะว่ายังไม่ใช่หน้าหนาวเนาะ ถ้าเป็นหน้าหนาวนี่มืดไว อันนี้เป็นหน้าร้อนไง
ทุ่มเนี่ยไม่มืดเลย
ทุ่มยังไม่มืดเลย แต่รถโล่งอย่างนี้ก็ดีก็ดีนะ เดี๋ยวเราก็จะได้รู้ช่วงกลับนะ อ่า ทีนี้เดี๋ยวก็รู้กันนะคะ ช่วงเวลาที่คนกลับบ้านจากต่างจังหวัดมาทำงานต่อกันที่ในเมืองอะนะคะ นี่ก็ดูช่วงที่แบบใกล้จะกลางคืนกันแล้วค่ะ เนี่ยแหละ ช่วงเทศกาลก็เป็นอย่างเงี้ยนะป้าปานะ
ใช่
อืม เราก็เห็นกันอยู่นะคะว่า แล้วยิ่งไม่ได้มีการจัดสงกรานต์มาสามปีอ่ะ มันก็อัดอั้น
อร่อยปะ
โรบินสัน
อืม
อันนี้เราก็ลงมาที่ใต้อุโมงค์เหรอ
ใช่
ของถนนบรมราชชนนีนะคะ เป็นแบบวงแหวนเลยนะ อืม เส้นนี้ก็ออกไปชะอำหัวหินใช่ไหม
ใช่
ไปได้เลย ออกเส้นพระรามสองแล้วก็กาญจนานะ
อ่านี่เราจะเข้านนท์ละ
นี่เราก็กำลังเข้านนท์จริงๆก็อยู่นนท์แล้วนะ <laughs>
จากอุโมงค์ไปนนท์
โมงนะไปนนท์
นนท์หลุดมานนท์
รอยต่อกรุงเทพอะนะ เขตรอยต่อ อืม สะพานมหาเจษฎาบดินทรานุสรณ์ เราก็เรียกว่าสะพานเจษฎาบดินทร์ก็ได้ <laughs> ชื่อเขายาวยาว ประมาณนี้นะคะ ถ้าเลี้ยวซ้ายไปบางกรวยไปไทรน้อย เลี่ยงถนนเลี่ยงเมืองนนท์นะคะ
เป็นชัยพฤกษ์
อันนี้ชัยพฤกษ์ละ ชัยพฤกษ์ ถนนรัตนาธิเบศร์ อืม อืม ขี่ไปได้เรื่อยๆเลยเนาะ <laughs> นะ
อืม
ขี่ไปได้เรื่อยๆเลยนะคะเนี่ย โอ้โห ให้เพื่อนๆชมแล้วก็ดูบรรยากาศต่อไป อืม
เราจะไปซื้อโดนัทให้แม่
โดนัทด้วยเนาะ
ดันกินโดนัท
ดักกิ้งโดนัท อยู่ที่ไหนอะ
หนูให้หนูเลือกเอาหนูจะปลา นะโลตัสนอตมันมีมั้ย แต่โรบินสันมันมีอยู่นะ
อืม โรบินสันมี
นอตมันจะไม่มี โรบินสันมี ตอนนอต
มีอยู่ มีอยู่แล้ว มีอยู่แล้วจ้ะ โลตัสน่ะต้องมีอยู่แล้วนะ
อืม
เออ โล โลตัสต้องมีอยู่แล้วพวกเนี้ย
เออมีมี
บางบัวทอง
ตันน็อต
โลตัสนอร์ท
น็อต
โลตัสนอร์ทไง
ราชพฤกษ์
ราชพฤกษ์ ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ นี่เราก็มาดูถนนหนทางเส้นทางต่างๆนะคะ ช่วงของวันสงกรานต์นะคะ แล้วก็อีกประมาณไม่กี่วันเราก็ใกล้จะกลับมาทำงานกันแล้วนะคะ ทุกคนก็ต้องทำงาน เอ่อ กันต่อไป นั่นเองค่ะ
อืมประมาณนอตครับ
เนี่ยเหรอ
อืม
อ๋อโลตัสนอร์ท นะคะ
คือเป็นห้างเต็มรูปแบบ
เป็นห้างเต็มรูปแบบใช่โลตัสต้องมีอยู่แล้วป่ะป่ะเพราะว่าโลตัสเขา
ใช่ คือมันเปลี่ยนสไตล์แบบเออเป็นพวก ตลาดค้าปลีกอันนี้มันแบบมีครบวงจร
ใช่ นี่แหละเดี๋ยวมาถ่ายโลตัสนอร์ทด้วยนะคะนะ
อืม
ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ โลตัสนอร์ท นะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวคลิปหน้าเราไปเจอกันที่ตลาดไอ้โลตัสนอร์ทกันนะคะโอเคค่ะขอบคุณนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยค่ะ